สวัสดีนะทุกท่าน พ่อเดินมาตามให้ไปขนก้า ส่วนแม่เดินมาตามไฟดับนะพี่น้องเอ้ยไม่รู้ผมจะทำอันไหนก่อน พ่อบอกว่าเอาไปขนก้าก่อนเดี๋ยวมันมืดไฟดับเดี๋ยวค่อยมาดู หมาไม่ได้ไปนะหมาน่ะ ไปไปขนก้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดนะทุกท่าน มันจะมืดแล้ว พอไม่ได้บอกตอนกลางวันเนาะเพิ่งจะมาบอกเมื่อกี้นี่ เลยต้องรีบไป ถ้ามันมืดแล้วมันขับ มันยากนะมันถนนใหญ่ด้วยนะท่าน มันออกถนนใหญ่ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวดูไฟให้ไฟดับอีกแล้ว บ้านอื่นติดบ้านแม่ดับ โอ้เขาเปิดน้ำ เปิดน้ำเต็มเลย มันเริ่มจะมืดแล้วทุกท่าน เริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว ต้องรีบเลยนะนี่ ช้าไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย เริ่มแบบมืดหนักแล้ว งานขนกล้าเนี่ยมาเหมาะกับซาเล้งนะ เพราะว่ามันมันเป็นพื้นที่แคบ รถรถยนต์เข้าไม่ได้ <coughs> ส่วนจะยู่ใส่ล้อเอาก็ลำบาก ทางทางที่ดีคือซาเล้งเหมาะมากเลยงานนี้ ออกเดินทางไปเอากล้าเอาท่าน ฮะ อยู่โต๊ะ อ้าวไม่ใช่ อ้าวนึกว่าตรงนี้ คนละทางกัน โอ้ ไปผิดทางทุกท่าน โอ้คนละทางเลี้ยวกลับ ให้พ่อนำดีกว่างั้นไป เออค่อยไม่รู้แล้วทั้งนั้น เปิดไฟก่อน โอ้เมื่อแล้วพ่อ ตรงไหนเนาะบัดนี้ มาสิมั้ง มาเอากล้าบ้านหลังนี้แล้วมั้ง ใช่ละกา เออ เออ ไอ้เจ้ารถอ่ะนะไอ้ย่อนะ อ่ะคือรถแล้วมา อ่ะร้องรอก่อน อ่ะทุกท่านเอาก้าอยู่ตรงนี้นะฮะยักษ์อยู่ใส่ นี่น่าจะเป็นแปลงนี้นะ โอ้นู่นไง อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรา จะเอาขึ้นรถนะทุกท่าน ฝากไว้ที่นี้ก่อนสวัสดีครับ